ตอนนี้อยู่บนเครื่องกันแล้วนะคะ กำลังไปไหนคะ
ไทเปค่ะไต้หวัน
โอเค see you
Please select the destination and number of tickets. Please insert cash. Please insert cash.
แล้วเราก็จะได้คอยหน้าตาอย่างนี้มานะคะ ตอนนี้นะคะถึง Main Taipei Station แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเข้าที่พักกันเลย เก็บกระเป๋ากันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปไหนต่อคะ
ไปไหนคะหิวมาก
ไปไหนรู้ปะเนี่ย
ไปไหนก็ได้อะที่มีของอร่อยอะ
กำลังไปตลาดปลาไทเปกัน คือแบบแกกว่าจะหาแท็กซี่ได้จ้า
哦，beautiful。
泰国
泰国
好，
คือแบบหายากมาก
Vocab today
棒就是赞，就是good
จัด จัด
good
我是泰国人。
อ่า
good，你很棒，
ปัง
你很棒，就是you
หนีห่ำปัง
就是 you 赞。
很แปลว่า very
อุ้ยตื่นเต้นเหมือนเด็กเข้าสวนสัตว์อ่ะ อุ้ยตามันแบบ เป็นไงบ้างคะ ดีงาม เป็นไงบ้างอร่อยไหม
เด็ด
อะไรนะเต็มปากเลย
เด็ด บอกเลยว่าเด็ดมากค่ะ
คือปลาสดมากจริงๆอ่ะ
เป็นไงคะ
ไปไง
หน้าแบบนี้คือ อร่อยไหม
ขอเป็น สุดยอด
ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่
ซิงเหมือนติง
ซีเหมือนติง
ซีเหมือน
ซีเหมือนติง
ซีเหมือนติง
ซีเหมือนติง เอาใหม่ take สองตอนนี้พวกเราอยู่กันที่
ซีเหมือนติง
อ้ายเก่งมากค่ะ เดี๋ยวพวกเรากำลังจะไปกิน
ขี้
น้ำในโถอุนจิ
อะไร
ข้างในมีไข่มุกด้วยอ่ะ ถามว่าจะเข้ากันไหมดีกว่า เป็นไงเข้าไหมไข่มุก ได้อยู่เนาะ บอกว่าจะไม่ขำครึ่งชั่วโมง เอา เปิดรูปเลยให้มันดู ไหนดูรูป
เออนี่ก็โอเค
มาต่อแถวรอเห็ดนะคะ
ใช่ค่ะ
ลอยนานมากจ้า ปิ้งเห็ดวนไป รอมากี่นาทีแล้วคะ
ครึ่งชั่วโมง
อีก2คิว เมื่อเกิดอาการเบื่อๆจากการรอเห็ดนะคะ เป็นไงมั่งคะ
อ๋อ อันนี้ที่เรามาตอนแรก
บอก
2,500
那要给钱呢？
免费，免费的，
要给钱啊！哇！
เห็ดนี่คือรอนานมาก
สรุปคือ
รอนานมาก
นะคะ ผลเป็นยังไงคะไหนบอกเขาไป
คือเห็ดมันอร่อยนะ แต่ว่า รสชาติมันเผ็ดแล้วมันก็แบบว่า เลือกรสกันให้ดีๆแล้วกันเพราะนี่เลือก spicy มาแล้วมันก็เป็นแบบเหมือนเอาพริกป่นผสมมะนาวให้กินอะ <laughs> แต่
ใช่
texture เห็ดอะอร่อย ก็ต้องไปเลือกรสกันดีๆนะคะ
ไปแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่
อนุสรณ์สถานเจียงไคเชก
ที่ไหนวะ ที่ไหนวะ แต่ดูดิกดดิ ไม่รู้เป็นอย่างนี้นะเว้ย นัทนี่มัน Memory Hall